สวัสดีครับ พบกับเซลอันอีกแล้ว วันนี้เซลอันมีเจ้าคันนี้เลยครับ เป็น HINO VICTOR 344 ปี 2562 ใหม่ที่สุดของร้าน และสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้า Victor 344 คันนี้ เรามีโปรโมชั่นให้ 1. ฟรีค่าโอนไปเลย 30,000 บาท 2. ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ 15,000 บาท 3. ฟรีค่าประกอบการ 5,000 บาท 4. ฟรีค่า GPS อีก 5,500 บาท ถ้าติด GPS แล้วสามารถรูดบัตรและวิ่งงานได้เลย เท่านั้นยังไม่พอ ไมล์น้อยแค่ 200,000 กิโล ภายในกว้างขวาง เบาะหุ้มให้ใหม่ คันนี้ยางเปลี่ยนให้ใหม่ และแบตเตอรี่พร้อมใช้งาน ถึงหน้าผมจะน่ากลัว แต่หน้าวัวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ของเก่าที่เคยมีแต่ KP เขาเปลี่ยนให้ใหม่ สีดุมยังแสบตา สีดายังแสบตูด สนิมที่มีมาฟูสปาเขาจัดไป บันไดไม่เคยมีแต่ KP เขาแถมให้ สเกิร์ตก็ให้ฟรีของดีๆ ก็ให้ไป ฝากติดตามที่ KP รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคา มาไม่ทันอย่าว่ากัน ไว้วันหน้าค่อยมาใหม่ คันนี้ถ้าติดจอง ถ้าป้ายไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องโทรมานะ ไปแล้ว บ๊ายบาย